สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามเคสของพี่ดอยเนาะ มาดูยาง อันนี้ของพี่สั่งเอเวอเรสต์มาใช้เนาะ
ใช่ครับ
ตัวนี้เป็นไงบ้างคะ ผลตอบรับจากการใช้เอเวอเรสต์
มันก็ดี น้ำยางเข้มข้นออกเยอะ
จ้ะ
แล้วก็เปลือกนุ่ม กรีดง่าย
น้ำยางเข้มข้นดีไหมคะพี่
ใช่ครับ
เข้มข้นเนาะตัวนี้กี่
แล้วก็
อันนี้กระปุกนี้มีดที่เท่าไหร่เนี่ย
มีดหนึ่งครับ
มีดเดียวนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
มีดเดียว มีดเดียว
แล้วก็ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นอีกครับ
อ๋อ
แต่ก่อน 300 กว่าโล เดี๋ยวนี้เป็น 400 500 โล
ดีเลยใช่ไหมพี่ผลตอบรับ
ใช่ครับ ตอบสนองดีมาก
ใช่ ใส่หมดเลยใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ครับ
ใส่เอเวอเรสต์หมดเลยเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ ค่อนข้างที่ดีเลย แล้วรอบหน้านี่สั่งต่อไหมคะพี่
สั่งต่ออีกครับ
สั่งต่อเนาะ เอเวอเรสต์นะคะ
ครับผม
โอเค